สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ หรือทอมสัน
ประตูเคลื่อนที่คนหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อีกตัวหนึ่งเกือบฆ่าดินตาย ไม่ มันไม่อยู่ตรงนั้น
ไปดักหน้ามัน ไอดินวิ่งไปดักหน้ามัน
โอเค
โว้ยบอกให้ดักหน้าไปดักหลังไปยังต้อง ตั้งที่มันตั้งไอ้บัววะ
นี่
ทำอะไรชักช้า
ก็พ่อฆ่าก่อนน่ะ
บอกให้มาขึ้นด้านนี้ไปทำไมด้านโน้น
ล่อไปไง
มันขึ้นบนแล้วมันขึ้นบน
มันขยับแล้ว ตัวนึงมันอยู่ในบ่
โอ้
โอ้ ตายง่ายเออ
โหวะ
พอพันยาก่อน ฉันนี่ตายคนยาก มันมีระเบิดบ่
มี
แกงไปเลย บ้านสีอยู่ ถ่ายมันลงมา นี่ หัวแตก
อยากเก่งกับฉัน
มื่อนี้ดีค่ะวันนี้จะคิวเลยแต่นี่ จะตู้สู้อีสุด ดันไป
ระวังระวัง
เอาคือว่าตายปะ
อ้อมดีกว่า
ไม่ได้อ้อมอยู่ ตายหนึ่ง เย่ อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้ว
ร้อย
อันนี้ขาดคิวเดียว เพราะมันไปกันสองคน ด้านหลัง
โอ้โหเสร็จแล้ว เออ เป็นไงมึงอ่ะโอ้ยตั้งไว้ว่าดิโอ้ย
ตั้งถ้าตั้งอ่ะมันจะกดไปสองอันเลย เพราะว่ากดขึ้นปุ๊บมันจะตั้งให้เลย
เออก็ว่าเธอเดียวตัวเนาะ ก็ตืดเธอเดียว แล้วก็ว่างปืนเลย
เออเออเออ
ออกไปออกไปเร็ว
กิลคูลดาวน์อยู่
เว้ย เยี่ยม <laughs>
โอ้ยมีแต่ตายก็ตายแต่ว่า
ก็ดิล่าไปไงมันยังไม่ทันตั้งตัว มันอ้อมพอมันอ้อม น้ำ ตายหนึ่งโอ้ได้ละ
เออ
มันแตกตาย
โอ้
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับของข้าบ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้พ่อตายตอนจบไป
<laughs>
7 คิวนะ7 คิว อันนี้ได้3